สวัสดีครับพวกเราพี่น้องสองซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราพี่น้องสองซ่า
พี่น้องสองซ่า
ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้เราถึงมีของเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้พวกเราสองคนจะมาทำ challenge
เสี่ยงดวงกินอาหารกระป๋องกันนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราจะมาเสี่ยงดวงอาหารกระป๋องกันนะคะ ว่าถ้าใครเนี่ยสุ่มได้สีอะไรนะคะ เราก็ต้องหยิบตามสีที่เราได้นะคะ แล้วก็มาดูว่าเราเนี่ยจะได้กินอาหารของที่อร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะคะ
ไม่อร่อย
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเลยนะคะทุกคน
แต่ มี บางสิ่งบางอย่างที่เด็กอาจจะกินไม่ค่อยได้นะครับก็คือเราทำเป็น challenge กันเฉยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือ
เป็นคำเตือนนิดนึง
ถ้าเป็นเด็กก็ต้องอย่าลอกเลียนแบบนะคะทุกคน
ใช่แล้วครับงั้นเราไปเล่นกันเลย
งั้น ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เย้
พิว มาแล้วครับ
เราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะคะ ว่าใครจะเป็นคนได้เริ่มเกมก่อนนะคะ ทุกคนมา
ใช่แล้ว
เดี๋ยวการกับกิจจะเป่ายิงฉุบกันนะคะ
เฟิร์ม
จะเห็นไหมอะเป่ายิงฉุบข้างหน้าได้ไหม
เอามา
อ่ะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ครั้งนี้การได้เริ่มก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
เดี๋ยวการจะ หมุนอันนี้นะคะ ทุกคนว่าเราจะได้สีอะไรกันนะคะมา 1 2 3
สีฟ้า
สีฟ้า <laughs> สีฟ้าไหน
สีฟ้าอะไรสีฟ้าอะไรสีฟ้านี่หน้าสุดนี่
นี่นะคะก็คือสีฟ้าของเรา เราจะมาดูว่าเราได้อะไรนะคะมา ท
ได้แลุ้ว
กคนพร้อมนะคะ 1 2 3เด้โอ้โห
โอ้
อย่างแรกก็ได้กาแฟมาเลย
นอนไม่หลับกันทีเดียว
นี่นะคะทุกคน อันนี้คือ ถ้าเป็นเด็กๆก็ยังกินไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าแบบเราถ้ากินได้เราก็แบบจิบๆให้มันแบบพอได้กินนะคะเดี๋ยวการจะลอง
มีรสชาตินิดนึง
กินนะทุกคน
ของใหญ่ยังไม่ออกนะครับบอกเลยว่าของใหญ่มันแบบของเด็ดมาก
ฟังเสียง นี่นะคะเรายกกระดกกินแล้วกันเนาะ
เพราะว่ากินคนเดียวไม่ได้ไอ้นี่มันก็ไม่ได้สวย
อันนี้ก็ กินได้นะคะทุกคนนี่ต่อไป ตากิดนะคะ อันนี้คือเราจะกินหมดหรือกินไม่หมดก็ได้นะคะทุกคน
เฮ้ยกลัวได้ของใหญ่อะ
ตากิด ตากิดสุ่มเลยอะไรคะจับให้มา
สีดำโอ้สี
สีดำทุกคน
โอ้ แค่สีก็
กิดได้สีดำ
อันนี้ฝั่งนี้ใช่ไหมสีดำ
อันนี้เหรอเดี๋ยวพี่การเปิดให้ไหมทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะคะ
ใช่ใช่
ว่ากิดจะได้อะไรมา
สาม
1 3 2 1แท้แดนเอ้ย
เอ้ยเอาอยู่ปลากระป๋อง
กิดได้ของดีอ่ะทุกคน
เฮ้ยเยอะ
แกะเลยแกะเลยงัดขึ้นมา
อุ้ย
อุ้ย <laughs> กิดโอ้ยได้ของดีอ่ะกิดอ่ะ
ใช้ช้อนใช้ช้อนทีเดียวเลยนะครับ
ทำไม
เดี๋ยวมันจะนานนิดนึงใกล้ๆ
<laughs> โอ้ยกิดได้ของดีอ่ะทุกคน
โอ้ย
มาเดี๋ยวเราจะตาการนะคะ ว่าเราจะได้อะไรอ่ะกิดเก็บอันนี้ก่อน อุ้ยลุ้นอ่ะทุกคน
สีดำแล้วไงอร่อยแล้วกัน
มา พร้อมนะคะ 1 2 3
สีดำสีน้ำเงิน
อุ้ย สีน้ำเงิน
นี่เหมือนเดิม
พร้อมนะคะทุกคน 3 2 1เทเดเอ้ย
ไอ้ มะขาม มะขามจี๊ดจ๊าด
ได้มะขามจี๊ดจ๊าดนะคะทุกคน นี่
กินด้วยได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ เราต้องสุ่มกินของตัวเอง
โอ้ อะไรอ่ะ
อันนี้คือเราได้มะขามจี๊ดจ๊าดหรืออันนี้ ไม่รู้มันจะจี๊ดจ๊าดหรือเปรี้ยวหรือเปล่านะ มันต้องเปรี้ยวแต่มันคงไม่เปรี้ยวมากหรอก เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้าม
เอ้ ย
นี่นะคะทุกคน นี่เรากินแล้วนะคะ ตาแบบก็บิ๊บบิ๊บบิ๊บอย่างเงี้ย
มันคือไม่เปรี้ยวแล้วตากระปิวแก
<laughs>
มาลองบ้างลองบ้างลองขอลอง
อ่ะลองมาให้กิดชิม กินแบบคำใหญ่ๆเอ้ยกินอย่างนั้นเลยทีเดียว ยังเปรี้ยวไม่หายเลยอ่ะ <laughs> เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวเผ็ดอ่ะ
มันเปรี้ยวๆเผ็ด ถ้ากินแรกๆมันจะแบบ ยังไม่เปรี้ยวแต่พอเริ่มได้ <laughs> เริ่มเปรี้ยวแล้ว
เออเอาใหม่
อ่ะ ทุกคน ต่อไปตากิจนะคะ อ่ะเริ่ม หมดเลย
เปรี้ยว
<laughs> กินจะมาหาเปรี้ยว
ชมพู
สีชมพู เฮ้ย กินได้สีชมพูอ่ะ เฮ้ย กิจจะได้ของดีหรือไม่ดีนะทุกคนลุ้นเร็ว อ่ะ
3 2 1
เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ ได้แบรนด์นะเอ้ย
แบนเอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ present งานก่อน present งาน
present งานอ่ะ ต้องให้กินดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
หน้าไกลเกิน
<laughs> เอาถอยหลังมาหน่อยก็ได้
เอาดมกลิ่นนะดมกลิ่น
อ่ะให้กินดมกลิ่น
กินเหมือนกล้วยเลยอ่ะกินเหมือนกล้วยเลยเอาลอง
กินมันกล้วยอ่ะ
ใช้ได้อยู่
จริงเหรอ
เปรี้ยวไปนิดนึง
เป็นไงบ้าง เฮ้ยกิดกินหมดเลยเอ้ยกิดจะกินหมดเลยอ่ะทุกคน แสดงว่ากิดกินได้นะคะ <laughs> กินจน หมด
Very good
โอเค คราวนี้กิดผ่านนะคะ ต่อมาก็มาถึงตาของการแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะมาสุ่มแล้วนะคะ ทุกคนมาหมุนแล้วนะ มา
สีเหลือง
เฮ้ย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้สีเหลืองนะคะ ทุกคนอยู่ฝั่งนี้อ่ะ ให้กิดเปิดให้ โอเคอ่ะ 3 2 1 อะไรอ่ะอย่าขอร้อง <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ
เย้อะไร
เฮ้ย อะไรทูน่าใช่ไหม
น้ำพริกทูน่า
อ๋ออ่ะ นี่นะคะเราได้น้ำพริกทูน่านะคะทุกคนอันนี้น่าจะอร่อยนะหรือเปล่าไม่เคยกินอ่ะ
มาเปิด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 
นี่นะคะทุกคนเราเปิดมาแล้ว ชวบ
เหมือนน้ำพริกกะปิเลย
คล้ายๆน้ำพริกกะปิ
ไม่หน่อยแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ให้ชิมคำนี้ได้ไหมเอาคำเล็กๆพอได้ไหม
ได้นะ
เอาคำใหญ่ๆอ่ะลองดูคำใหญ่เลย
อ่ะลอง ของเด็ดยังไม่ออกคราวนี้
ลองดู นี่นะคะทุกคน
ของเด็ดน่าจะสีอะไรวะ ไม่รู้อะ อะไร
อร่อย
ไหนลองชิมหน่อย
ไม่ได้ค่ะอันนี้อร่อย
โอ้อะไรอ่ะโอเคโอเค จบตาพี่กัน
มันก็เหมือนน้ำพริกทั่วไปนะคะทุกคนอันนี้อร่อยมากอันนี้คือเรายังได้ของดี ยังได้ของดีอยู่นะคะทุกคน อ่ะต่อไปตากิดอ่ะนู่นน่ะพร้อมนะคะ
อะไรวะ
พร้อมนะคะอากิดนับ1 2 3มา
1 2 3
<laughs> เหมือนเห็นอะไรอ่ะ
โอ้ยรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว
เปิดเร็ว
โอ้โห
เร็วเอ้ยทุกคน <laughs> ในที่สุดของอันนี้ก็ออกนะคะทุกคนนั่นก็คือกะปินะคะทุกคน อากิดเอาแบบ
พูดถึงน้ำพริกกะปิเมื่อกี้ก็มาเลยจริงๆ
ตักไปได้ อ่ะประมาณนี้
3 2 1
มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินอ่ะ3 2 3 2 1
เดี๋ยวนะกินแล้วนี่ก่อนกินจะเพิ่งหาย กินมาตรงนี้ รีวิวรสชาติ ไหวไหม รีวิว รีวิวรสชาติเร็วๆรีวิวรสชาติกิน เข้ามาใกล้ๆกล้อง รีวิวเร็วๆรสชาติเป็นไง กิดพูดไม่ออกนะคะทุกคนกิด โอเคอ่ะ กินน้ำไหม
รสชาติ ก็คือรสชาติคล้ายๆที่มันจิ้มมะม่วงไม่ใช่เลยนะ น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
โอเคจบไปแค่นี้แหละกะปิโอ้ตามพี่การ
ต่อมานะคะคือตาของการแล้วเราเหลือแค่
สองอย่าง
2 อย่างสุดท้ายนะคะว่าใครจะได้อะไร สีอะไร ส้มปะ
ส้ม
สีส้มอ่ะไหนสีส้ม
อันนี้
อันนี้เหรอ
ของดีว่าของดีอ่ะ
อ่ะ งั้นก็แสดงว่าอันนี้คือของการ และส่วนนี้คือของกิจอ่ะเราจะมาลุ้นกันเลยดีกว่าเราจะมาลุ้นกันว่า2อย่างนี้ใครจะได้ของดีทั้งคู่หรือไม่ดีทั้งคู่หรือดีหรือไม่ดีนะคะงั้นเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะทุกคนมากิจนับ
3 2 1ไป
กินได้อะไร เปิด กินได้ผักกาดกระป๋อง พี่การได้ขนมเล่
โอ้ของยายไปอยู่ฝั่งนั้นได้ไง
เฮ้ยดีอ่ะทุกคนเลยคือวันนี้การแบบได้ของดีมากๆเลยแต่กิจคือ กิจ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เป็นไง กิจหน้านิ่มค่ะนี่บอกเลยว่า ทุกคนดู
แล้วมันจืดอะ รสจืดโอเคบอกตรงๆเลยรสจืด แต่ ก็ไม่ขอกินหมดแบบแบน
ถ้าใครอยากให้พวกเราทำ EP ต่อไปก็ช่วยอะไรคะคอมเมนต์บอกพวกเรา ว่าอยากให้เรามี EP ต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ฝากไปด้วยนะคะทุกคน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปพวกเราจะทำคลิปอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเย้